นะครับ
หาพวกเนบิวลาในบนท้องฟ้าไปเรื่อยอะ เนบิวลาในโปรแกรมดาวก่อน อย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ย ที่ถ่ายยากกับเพื่อนเพราะว่าไฟหน้าบ้าน มันสว่างแล้วพอดีไฟมันดับมีโอกาสได้ถ่าย แล้วก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจชัดขึ้น ก็ ตอนแรกก็หลักพัน ตอนนี้รวมๆได้นี่ก็ อยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท เกือบ 30,000 แหละ ตอนเนี้ย แต่ก็มันแล้วแต่ว่าเราจะพัฒนามันสูงขึ้นไปขนาดก็ ไม่ยากหรอกครับ เดิมอาชีพก็ออกประมง จุดที่ทำให้ฮันเฮและสนใจเลยตอนนั้นก็จะเป็นดาวหาง ดาวหางตอนนั้นจะเข้าใกล้ โลกมากแล้วก็จะเห็นชัดเป็นหางด้วยตาอย่างเงี้ย ผมจบป.6 แล้วก็ต่อกศน.ม.6 ได้จนม.6 แล้วก็ได้แค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้ไปเรียนอะไรต่อ ก็มาประกอบอาชีพ ค้าขายบ้าง ประมาณนี้ครับ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นของแปลกที่ว่าน้อยคนจะได้เห็น บางทีบางคนก็เห็นแต่ภาพที่เขาถ่ายมามั่งอะไรมั่งก็ยังสงสัยมันมีอยู่จริงไหมอะไรประมาณนี้ เราก็อยากเห็นด้วยตา เราก็อยากจะถ่ายได้เองบ้าง มันเป็นภาพความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งแหละ มันเป็นความชอบส่วนตัวอย่างหนึ่ง ในหน้าหนาวนี่จะดูท้องฟ้าสังเกตวัตถุบนท้องฟ้าได้ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าลมแล้วก็ทำให้เมฆมันใสท้องฟ้าจะโปร่งใส ถ้าหน้าฝนท้องฟ้ามันก็จะครึ้มมันจะ มาตั้งโล่งๆแบบนี้ไม่ได้ เครื่องไม้เครื่องมือมันก็จะเสียหายนะครับ ไม่เลยนะตอนนี้ก็ดูได้อยู่ได้ไล่ดวงเลย อย่างเช่น ดาวพฤหัสดาวอังคาร นะครับ แล้วก็ดาวศุกร์จะเรียงตัวกันช่วงเนี้ย พาดข้ามซีกท้องฟ้าไปเลย จะดูได้แล้วก็มีดาวพุธ นัดมาก่อนดีกว่า บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะธุระไหนบ้าง นะฮะ ถ้านัดมานี่ยินดีแบบตั้งให้ชมแล้วก็ให้ศึกษาได้ดู เพื่อไปพัฒนาต่อได้เพื่อจะมีจะสร้าง ขึ้นมาดูด้วยได้ นัดไว้ดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะพลาดกัน ครับผม ก็ สนใจมาตั้งกะ ตอนเป็นเด็กนักเรียนแล้วแล้วก็ทิ้งไป ก็ไม่ได้มีอะไรแต่นี้ พอมีครอบครัวแล้วมีลูกตอนนี้ลูกโตมาก็ เห็นกล้องดูดาวก็อยากจะดูเงี้ยเราก็ซื้อให้ ทีนี้พอซื้อให้ลูกก็ดูแป๊บๆเขาก็ทิ้งเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรทีนี้เราก็ กลายเป็นคนที่ต้องไปดูต่อ พอดูต่อแล้วก็เข้าไปศึกษาตามกลุ่มเพื่อนมั่งอะไรมั่งเขาเล่นไปถึงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย เราก็เริ่มต่อเติมพัฒนามาเรื่อยของผมนี่จะเป็น ของมือสองแล้วก็บวกกับ DIY ถ้าว่าซื้อมือนึงอะไรเป็นนั้นมันก็แพงอยู่ เราก็หาช่องทางที่มันถูกลงแล้วก็มาเล่นให้ได้มีประสิทธิภาพขึ้น ครับผม ผมจำรหัสดาวหางไม่ได้นะฮะตอนนี้จะมีอยู่ที่ตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าๆตี 5ตี 4ถึง6 โมงดูได้ กล้องโทรศัพท์สามารถตั้งขากล้องแล้วก็ถ่ายติดได้ นะฮะแต่ยังไม่ถึงกับมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ดีนัก นะครับ แต่ต้องใช้โทรศัพท์หรือว่า กล้อง DSLR เนี่ยถ่ายลากแสงหรือว่าจะเอาชุดนี้ไปแต่ว่าผมลำบากมันเยอะ <laughs> ครับผม